วิชาโหราศาสตร์เชิงวิทยาศาสตร์รหัสชีวิตแห่งจักรวาล ผ่านวิชาตัวเลขเป็นศาสตร์ที่ช่วยคนให้พ้นทุกข์จากการรู้ล่วงหน้าจากวิชาตัวเลขอย่างเป็นรูปธรรมจึงนำมาบอกต่อ กระดาษเพียงแผ่นเดียว หนึ่งหน้าสามารถบอกที่มาที่ไปให้รู้ได้ทั้งชีวิตว่าเกิดมาแล้วจะมีวิถีความเป็นอยู่ที่ยากง่ายหรือสุขสบายอย่างไรจะมีเกียรติมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองหรือไม่จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวที่นี่มีคำตอบค่ะใครท่านไหน ที่มีหมายเลขเลข5เลข6เลข8เลข9เลข11อยู่ในแผนที่ชีวิตมีสิทธิ์รวยเป็นเศรษฐีได้ตำราโหราศาสตร์ รหัสชีวิตแห่งจักรวาลเล่มนี้จะให้วิชาถอดรหัสชีวิตอย่างเข้มข้นเพื่อให้ผู้คนที่สนใจได้พิสูจน์ด้วยตัวเองโดยทางเราจะถอดรหัสชีวิตแผนที่ชีวิตสุดสำเร็จให้ไปหาตัวเลขของ5หมายเลขที่กล่าวมาก็คือเลข5เลข6เลข8เลข9เลข11ที่กระจายอยู่ในแผนที่ชีวิตของใครคนนั้นจะร่ำรวยได้ต่อให้เวลานี้ท่านอาจจะยังไม่รวยหรือไม่เคยรวยมาก่อน ถ้าท่านมีหมายเลขที่เราบอกมานี่นะคะสามารถจะร่ำรวยความที่ร่ำรวยยังรอคอยอยู่เบื้องหน้าไม่ช้าก็เร็วขอให้เรามี5หมายเลขที่กล่าวมาตำราเล่มใหม่นะคะจะมี5วิชา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะปลายเดือนพฤศจิกายนนะตำราเล่มนี้จะออกมาจำหน่ายเราจะไม่มีวางขายใครอยากได้สั่งซื้อค่ะติดต่อมาได้ที่ LINE แอดที่บนหน้าจอนะคะคือ VSR8583 มีแอดนำหน้าค่ะ ใครท่านไหนสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเชิญทางนี้ค่ะ ทางเราจะเปิดสอน วิชาโหราศาสตร์รหัสชีวิตแห่งจักรวาลผ่านวิชาตัวเลขซึ่งเป็นวิชาที่เรียนรู้ง่ายพิสูจน์ได้ในทันทีเราจะเปิดสอนประมาณกลางเดือนธันวาคม 2566 ค่ะ ก็คือเมื่อคุณเข้าห้องเรียนแล้วนะ ภายในประมาณ10นาทีคุณสามารถจะอ่านให้ตัวเองพิสูจน์ได้เดี๋ยวนั้นเลยค่ะมันเป็นวิชาที่เรียนง่ายมากและมันก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แบบทันทีแล้วเราจะรู้เองว่ามันจริงไม่จริงขอบอกเลยว่าวิชานี้นะคะใครเรียนรู้ได้ใครอยากเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมันจะเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายไม่ต้องง้อใครนะคะเพราะวิชาเรามันเป็นวิชาที่พิสูจน์ได้จริงๆค่ะ ขอให้เราเก่งจริงรู้จริงนะคะจะเป็นวิชาที่เราหาตังค์ง่ายโดยที่ไม่ต้องไปง้อใครคนที่ไปเรียนก็จะพิสูจน์ให้กับตัวเองก่อนประมาณ10นาทีจะให้คุณอ่านให้ตัวเองเลยคุณจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปได้และมันก็เหลือเชื่อค่ะแต่เรามีข้อแม้อย่างหนึ่งว่าคุณจะต้องมีดวงตาธรรมะนะ คุณจะต้องเอามือที่หัวแม่มือข้อพับข้อที่2ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้ามี ดวงตาธรรมะมันจะเหมือนอะไรนะ เม็ดข้าวสารเขาเรียกว่าดวงตานกยูงลำแพนคือดวงตาธรรมะคุณต้องมีเครื่องหมายนี้ก่อนนะถ้าขีดเดียวเราจะไม่รับ เราต้องเอาคนที่มีดวงตาธรรมะคนนั้นจะเป็นคนที่หนึ่งเป็นคนดี มีศีลธรรมจะไม่เอาไปต้มตุ๋นใครนี่ก็คือข้อห้ามของเรานะถ้าคนมีขีดเดียวหนึ่งนะเขาจะไม่มีคุณธรรมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะเพราะวิชาเหล่านี้บอกเราเลยว่ามันโคตรแม่นกลัวว่าจะเอาวิชาของเรานี่นะไปต้มตุ๋นคนเราก็ไม่ยอมท่านไหนสนใจสำรองที่นั่งที่ VSR 8583 ค่ะที่กรุงเทพค่ะประมาณกลางเดือนธันวาคมท่านไหนสนใจก็ รีบสำรองที่นั่งได้เลยนะคะ